สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้น้ำเชียกะ จะมาสรุปแนวทางว่าสำนักใดเพิ่นเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชมคือออก เก้าเก้าศูนย์
ครับ
เอ่อหนึ่งสี่ มักหนึ่งสี่แห้งแห้งค่ะท่านผู้ชมเก้าศูนย์บ่มีในหัว หนึ่งสี่เพิ่นพาเอาอยู่ต้นย่างเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็น้ำเชี่ยกับฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มักค่อยบ่อยฟังหลายมื้อเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ
พ่อยามสิลงเลขคนบ่เอา
ค่ะ
เสียดาย
ไปออกเลขลาวอีกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มาเลขไทยอีกค่ะ ก็จะว่าซื้อนี่ติค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เลขอ่าวิ่งลางคุณลุงลอตเตอรี่นี่ นานที่จะกอดข้อกัน หนึ่งกับสี่
ครับ
กอดข้อกันมากค่ะ ค่ะโอ้น่าเสียดายเนาะค่ะท่านผู้ชม
เก้า
ดวงแม่ค่ะ
เก้าศูนย์นี่บ่ได้คิดเลยเนาะ
บอบออันนี้อันนี้ยอมรับเลยว่าบ่มีในหัวอีหลีค่ะเก้าศูนย์ค่ะ
ครับ ก็เห็นอยู่เลขของแม่นพม่านก็มองอยู่มันจะมาตัวใดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ พี่น้องถือบ่เนาะแต่ว่าน้ำเชี่ยก็เห็นในใต้คอมเมนต์อยู่ค่ะผู้ใดแน่ผู้บ่ใดแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอา สู่ต่อสู่กันใหม่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะกะเมื่อยคือ เอฟ ซี ว่าอีหลีล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็คอมเมนต์ดีดีคอมเมนต์สุภาพค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็ให้กำลังใจอ่าทางเซียนเพิ่นก็ว่า งวดนี้ เขาเจ้าอัน อันปักหลักพี่ประกายกับพี่ต้อยเนาะค่ะ พี่ประกายกับพี่ต้อย
ครับเลข
เพิ่น อัน รุดค่ะท่านผู้ชมค่ะรุดค่ะอย่าเผลอนะค่ะคือจังพี่น้องเผลอเห็นบ่หนึ่งหาหาหนึ่งบ่เอา
แม่นครับ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นรุดหรอกก็จะบ่บ่ค่อยอยากเบิ่งเพิ่นจังซี่นะค่ะเพิ่นเพิ่นเข้า
ครับสี่หางหนึ่งเนาะ
แฟน แม่นแฟนคลับเพิ่นก็ เอ่อยังค่อยคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเจี๊ยปล่อยพี่ต้อยให้ต่องวดเด้อค่ะหลังจากสรุปเลขไปก็จะเป็นพรุ่งนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขที่สรุปว่าสำนักใดเพิ่นเดินดีน้ำเชี่ยกะกราบขอบพระคุณปู่
ครับ
แล้วก็อาจารย์ทุกท่านเนาะที่เพิ่นมอบแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางอย่าถิ่มอย่าป๋าน้ำเชี่ยเด้อค่ะท่านผู้ชมกับเก่ามาเชีย
ครับ
ค่ะ เอ่อพี่น้องอยากติดต่อน้ำเชี่ย ให้ เลขความฝันหรือว่าเลขคำนวณแม่นๆบนเป็นบนลางเป็นลางหลักสิบคือหลักสิบหลักหน่วยจังสี่ค่ะ บนเป็นบนลางเป็นลางติดต่อน้ำเชี่ยได้เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อ่า เอาค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี น้องจอกเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นกะ มันมันมันกอดกันเนาะเถาะ
แม่นสูตรเดิมกับสูตรใหม่นี่
อันนี้เพิ่นก็แน่นอนอยู่ดีเถาะ ค่ะ อาจารย์มอมแมมค่ะท่านผู้ชมค่ะน้ำเชียว่าท่านเห็นเพิ่นมาคอมเมนต์ใต้คลิปอยู่ค่ะอาจารย์มาคอมเมนต์ใต้คลิปบอกน้ำเชียในเด้อค่ะ อาจารย์มอมแมม สูตรที่ไม่ไปล่างแต่ไปล่างค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้จะเป็นจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้สองงวดนี่แหละครับผมไปลาง
ค่ะ มันดังเถอะ มันดัง
ครับ
ค่ะ อาจารย์มอมแมมก็แน่นอนหนูน้ำทิพย์ก็แน่นอนค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อ่าไม่ค่ะ พี่ประกายและพี่ต้อยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เพิ่นรุดเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้ดังมากค่ะท่านผู้ชมนี่เนาะ
แม่น
พี่ต้อยเพิ่นแลนลงล่างค่ะ พี่ต้อยวิ่งลงล่างค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยเห็ดเป็นเลขบนเนาะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชมสู่ต่อสู่กันไหมพี่ประกายครั้งแรกเลยค่ะท่านผู้ชมที่หลุด
แม่น
เหมือนกับของน้ำเชี่ยเลยเนาะเถ่า
ครับ
ค่ะ บาดน้ำเชี่ยมาหลุดสองแล้วค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ เอาสู่ต่อสู่กันไหมค่ะมันดัง ดังค่ะอีหลีเนาะ
ครับ
เต็มเต็มที่เท่าเนี่ย นี่ ลักสิบลักหน่วยนี่เต็มเต็ม
แม่นอยู่ ครับ ถ้าจับหมด
บ่ บ่บ่จับบ่ประกบนั่นเห็นบ่
<laughs>
ค่ะท่านผู้ชม
โอ้ เขาทั้งบนทั้งล่างตัวพ่อใหญ่
อ่า
ว้าตัวพ่อสำเนียงไหม
คักดิเดี๋ยวนี้
<laughs>
ค่ะอีพอนี่คักค่ะท่านผู้ชม
มื้อนี้ติดต่อเพิ่นบ่ได้เด้อครับผม อั่น ก็เลยบ่รู้ว่า
เพิ่นมาซาดแบตค่ะท่านผู้ชมร้านบ่ได้ซาดแบตให้
แม่น เลขฝัน โอ้ แต่เลขเพิ่นก็คักแล้วครับผมมื้อนี้
อืม เป็นไดเพิ่น
<laughs>
<laughs> ซับเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นดับแปดเนาะ
แม่น เอาอยู่
เพิ่นดับแปดบนค่ะท่านผู้ชม เก่ามาเชียร์เพิ่นลงให้ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม พ่อพ่อว่าประกบเก่าบ่บ่บ่มันเด่นหานั่นเห็นบ่เก้าศูนย์ตรงๆดิค่ะท่านผู้ชมนี่
แม่น
คันเอาแต่เพิ่นนี่ หลักสิบพร้อมนะเฒ่า
แปดหางหนึ่งครับผม
ค่ะหลักสิบพร้อม
แม่นหลักสิบพร้อม
ค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม แม่กทม โอ้ยชุดข้องใจค่ะ
ครับ
ชุดข้องใจเพิ่นบ่ให้ตัดเด้ค่ะท่านผู้ชม
ส่วนมากตัดในเขาตลอดครับผม
อืมเลขเพิ่นเนาะ
แม่น
เลขเพิ่นตัดเข้าตลอดอีหลี ค่ะ ชุดข้องใจ เอฟ ข่อยข่อยว่าเห็นนี่แถวนี้ เอฟ ซี เพิ่นเป็นผู้บอกว่าเลขบนของแม่กับเขาแต่ว่าต้องตัด ค่ะ เพิ่นก็บอกอยู่ตัดเล่นสองตัวเนาะ
แม่น
ค่ะตัดเล่นสองตัวเพิ่นสิเน้นแต่เกตเก่าดอกเถาะ ค่ะ โอ้เลขลางแม่แม่
สี่หนึ่ง
เพิ่นว่าเพิ่นเมียแอแลค่ะท่านผู้ชม
หนึ่ง
เพิ่นบ่กลับเถาะ
โอ้
เพิ่นบ่กลับ เลขดับแม่ก็เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เสียดาย ครับ
ตามไม่ค่ะ เนี่ย เขา
นี่แหละสุดยอดนี่ครับผม
สามไม่มา
นี่ไง
สามไม่มา บอกว่าบ่มาตัวใดกับบ่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เมียนนี่สุดยอด
อันนี้หลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่หลุด อันนี้เข้า เลขดับพี่ใหญ่กทม เสียดายมากเนาะ หลุดแม่เฒ่า
ครับ
ตีลังกาแม่เฒ่าเนาะนี่
โอ้หก
แทนที่สิเป็นเก่าเนาะ
ครับ
นี่ โอ้ค่ะท่านผู้ชม ตามไม่น้ำเชี่ยสิตามเพิ่นไม่อยู่ไหน อ๋อค่ะท่านผู้ชมพ่อชลบุรีเข้าที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ค่ะหลักหน่วยกลายเป็นหลักสิบค่ะ เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่งวดเก่า เพิ่นว่าอันบ่หลุดกับบ่หลุดความเพิ่นอีหลีแต่ว่ามันไปหลัก
หลักสิบ
หลักสิบ ค่ะอันนี้พอกอดกันโล่งลางเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชมกอดกันโล่งลาง เขาอีหลีเท่านี่สูตรนี่เดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งสองนี่ นี่ก็เข้า
ติดศูนย์ครับ
นี่ เก้าเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์ส้นศูนย์ศูนย์มาอีหลี สามสูตรเนาะ
ครับ
แต่ว่าบ่มีเก่าเดี๋ยวงวดหน้าน้ำเชี่ยสิขอเพิ่นค่ะว่าสิส้นตัวใด ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยว อ๋อค่ะท่านผู้ชม เอ่ออาจารย์ว่างสะพุ่งเนาะ
ครับ
ค่ะบนหลุดหลุดสองงวดติดเลยที่เท่า
ครับผม
ไปลางมาอีหลี
ลางมา
เบิ่งเท่างวดหน้า ข่อยสิมาประกบให้แฟนคลับว่าเพิ่นสิส้นกันบ่ สองสำนักนี่ส้นกัน ก็ต้องเบิ่งหนูน้ำทิพย์พร้อมเนาะ
ครับ
บ้านนี้อาจารย์ว่างสะพุ่งมาเข่าลางนี่เห็นบ่ คุณลุงลอตเตอรี่อีก
ครับ
ค่ะ
ประกอบกันไป
เนาะ
แม่น
ค่ะนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม โอ้หลุดหลายเนาะค่ะท่านผู้ชม หลุดงวดนี้งวดหน้าเข้าค่ะ หนึ่งสี่ งวดเก่า ค่ะ หนูน้ำนี่หนูมอมแมมเอออาจารย์มอมแมมเดินดีเนาะ
ครับ
ต้อยเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะพี่ต้อยไปล่างเนาะ
ครับผม
ตามไม่ค่ะ โอ้ยมาขอนกันอยู่พี่ค่ะท่านผู้ชม ชุดเอ่อหกตัวมาครบบนเนาะ
ครับ
ค่ะคือว่าเขาอยู่ดีค่ะเนาะ
ครับเลขวิ่งเข้าอีกแล้วตัวน้ำเชียน
อืม
เก้าศูนย์
แอดยืนค่ะท่านผู้ชมลักลอยโอ้เดินดีเดินดีมาก
ครับ
ค่ะ แต่ว่าลักลอยก็เป็นคือจังพอกระนวนไว้อีหลี ลักลอยจะเป็นขี่กับขี่อีหลีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปูแม่ค่ะ คักบ่ค่ะท่านผู้ชม พี่น้องอย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ว่าให้แต่ละสำนักเลยค่ะท่านผู้ชม อัน เฮาจะได้เห็นผลงานเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลขไม่ติดบน
ค่ะคันคันบ่ชอบก็ เฮาก็ผ่านแม่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเอาบ่อยู่เจ้าสิเป็นอิหยังโอ้ย เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์สุดยอดค่ะ บ่มาจักโตเลยค่ะท่านผู้ชมมึงเนี่ย แม่นความปูอีหลีเด้นี่บ่มาให้เห็นจักโตเลย
ครับ
ค่ะ สิตามปูอยู่ อ๋อค่ะท่านผู้ชมเป็นงวดแรกที่สำเร็จ แต่ว่ามันหลาย ออกตัวกลับอีกเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเชี่ยวิเคราะห์ว่ามันต้องมาตัวนี้ นี่แหละค่ะ อันนี้เลขมักเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขมัก เนาะ
แม่นครับผม
โอ้ ฝันเห็นน้ำฝันเห็นน้ำก็ฝันเห็นแม่ก็เลยตีเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะเลขก็ บ่ค่อยเข้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ บ่ค่อยเข้า เลข เก้าศูนย์นี่บ่มีเลยค่ะท่านผู้ชม น้ำเสียบ่มีหอดเก้าศูนย์ มีแต่หนึ่งสี่สี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีทุกท่านเด้อค่ะงวดต่อไปก็คือวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบหกค่ะมองได้เด็ดมองได้ดัง โทรมาหาน้ำเชียในเด้อค่ะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เจ็ดค่ะท่านผู้ชมเนาะเบอร์ add ไลน์อีหยังเถอะ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่
ค่ะ
ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ